โอเค ครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอยู่ที่สะพานแปซิฟิกอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาตก ตรง เสาตอม่อใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นเสาใหม่นะครับ เป็นเสาใหม่ที่เขาเพิ่งทำเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีปลามาอยู่บ้างแล้วนะครับเห็นเมื่อกี้ ลูกปลาว่ายเวียนรอบเสาเนี่ยเยอะเลยครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานอะไรบ้างนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อกุ้งเป็นนะครับ ตัวละ1 บาทนะครับ กลับมาลองดูก่อนครับ โอ้เรียบร้อยครับ น่าจะลูกปลาเยอะแล้ว โดนครับโดนแล้วครับโดนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงดีอุ้ยสู้ครับสู้ อุ้ย มาแล้วครับอังจอครับตัวแรก อังจอสวยๆเลยครับ โอ้โห แต้มแรกครับ โดนครับโดนโดนครับอุ้ยหลุด อุ้ย หลุดครับหลุดเอาใหม่ครับเอาใหม่ อังจอแน่นอนครับ วันนี้มีอังจอนะครับ โดนครับโดนครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับอุ้ยโดนอีกแล้วครับโดนครับ ข้างปานครับ ข้างปานไซส์สวยครับโอ้ย วันนี้มันจะไซส์สวยๆครับ ข้างปานไซส์สวยเลยครับ ข้างปานไซส์สวยครับ โดนครับทีนี้โดนแล้วทีนี้ไม่หลุดแล้ว ทีนี้โดนแล้ว ข้างปานไซส์สวยแล้วครับ โอ้โหวันนี้ข้างปาน ไซส์งามๆทุกตัวครับ โอ้ย โอ้โห โดนครับโดนครับโดนทีนี้โดนครับอุ้ยขาด อุ้ย ขาดครับมันพาเข้าเชือกมันพาเข้าเสาขาดครับ โอ้ยตัวใหญ่ด้วย นะครับตะกี้ขาดนะครับ ไม่รู้ปลาไปหมดยังไง โดนโดนโดนครับโดนครับโดนครับ โดนครับ ข้างปานครับ ข้างปาน ข้างไปแล้วครับใสสวยเลย ทีนี้โดนแล้วครับทีนี้โดนแล้วครับทีนี้โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ทีนี้อะไรเอ่ยข้างปานอีกแล้วครับ ข้างปานไซส์สวยๆครับ ตรงนี้ไซส์สวยทุกตัวครับ โดนเลยครับโดนเลยครับโดนแล้วโดนเลยครับโดนเลยครับโดนเลยครับ คุดคาดครับ คุดคาดไซส์สวยครับ คาดครับ ทีนี้แหละทีนี้แหละทีนี้แหละไม่หลุดแล้วทีนี้ไม่หลุดแล้วโอ้ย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 ข้างปลาตัวใหญ่แล้วครับ โอ้วันนี้ข้างปลาไซส์สวยๆทุกตัวเลยครับ โอ้โห ไซส์สวยทุกตัวครับข้างปลาวันนี้ โอ้โหเต็มไม้เต็มมือทุกตัวครับ โดนครับโดนครับโดนครับโดน โดนครับ อะไรครับโอ้เหลืองขมิ้นครับ <laughs> เหลืองขมิ้นลงมาครับ เหลืองขมิ้นนะครับตัวนี้ โดน อุ้ยหลุดอีก อะไรวะ หลุดบ่อยมาก โดนทีนี้โดนแล้วทีนี้โดนแล้ว ข้างปานครับโอ้โหไซส์สวยอีกแล้ว ข้างปานไซส์สวยทุกตัวครับ อุ้ย หางจอใหญ่ครับเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ หางจอใหญ่ครับโอ้ย โอ้หางจอครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ ที่ไม่ได้เปิดกล้องนะครับโอ้ย โอ้เสียดายมาก ตัวนี้แล้วโอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับโอ้ยตัวใหญ่ครับโอ้ยข้างปานครับ โอ้ย โอ้ไซส์สวยๆทุกตัวครับ เหมือนจะมีฝนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเกิดฝนมาผมก็ต้องกลับนะครับวันนี้จะไม่หลบตอม่อนะครับ โดนครับโดนครับโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับโอ้ยตัวนี้ใหญ่ครับโอ้อะไรครับโอ้มีข้างปานตัวใหญ่ครับ โอ้ย ข้างปานไซส์ดีทุกตัวเลยครับ โดนครับโอ้ยโดนครับโดนนะครับโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยข้างปานใหญ่เลยครับ ข้างปานไซส์ตึงๆทุกตัวครับ โอ้ย ข้างปานไซส์ตึงๆทุกตัวครับ เห็นไหมครับ โดนครับโดนครับตัวนี้โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับโอ้โอ้โอ้ตึงๆโอ้ยข้างปาน โอ้โห ไซส์สวยๆทุกตัวครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ไซส์สวยๆทุกตัวครับ น่าตัวนี้ก็น่าจะตัวสุดท้ายนะครับอ๋อยังมีอีก2ตัวครับ ยังพอได้ลุ้นอยู่ครับ โดนอีกครับโดนเลยครับโอ้ตัวนี้โอ้ โอ้ตัวนี้โอ้โหเก๋าครับโอ้ย ได้เก๋าครับ โอ้ย เก๋าสวยๆครับ ได้เก๋าสวยๆครับ โอ้ ได้เก๋าสวยๆนะครับ เก๋าสวยๆนะครับ โอ้ ครับตอนนี้ก็ กุ้งเป็นหมดแล้วนะครับ คงต้องกลับแล้วนะครับ ส่วนผลงานวันนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับ ปลาค่อนข้างดีครับวันนี้ใช้เหยื่อใช้กุ้งเป็นนะครับอ้าวโอ้โห โอ้โห นะครับ ได้มาประมาณนี้ครับ น้องโจ้ก็ตัวสวยๆข้างปานตัวสวยๆนะครับ มีได้ปลาเยอะเลยครับ ประมาณ 3-4 กิโลได้ครับทั้งหมดนี้ก็ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ นี่พอได้แกงนะครับวันนี้ ปลาเยอะมากวันนี้ กุ้งเป็นเด็ดจริงๆครับตรงนี้หมายนี้นะครับ หมายเสา หมายหัวสะพานนะครับหัวสะพานแปซิฟิกเป็นตอหม้อใหม่นะครับที่เขาเพิ่งทำขึ้นมานะครับได้ไม่กี่วันนี้ครับ เด็ดมากนะครับอันนี้ของเก่านะครับ ของใหม่นะครับ ที่ผมตกเฉพาะตรงหมายใหม่อย่างเดียวนะครับ ตรงหมายใหม่นะครับปลาที่ได้ครับ แน่นๆเลยครับวันนี้ เยอะมากครับวันนี้ ครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ